สาขาวิชากีฏวิทยา ภาควิชาพืชศาสตร์และทรัพยากรการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะทำโครงการบริการวิชาการแก่สังคม ตามแนวพระราชดำริประจำปี 2556 เรื่องการแปรรูปอาหารจากแมลง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียง เข้ารับการอบรมกว่า 40 คน ทราบถึงคุณค่าทางอาหารของแมลง ที่นำมารับประทานได้ และได้เรียนรู้เทคนิค วิธีการแปรรูปอาหารจากแมลงที่กินได้ เพื่อนำไปประยุกต์ดัดแปลง ประกอบเป็นธุรกิจได้ การจัดทำโครงการอบรมครั้งนี้ เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2556 ณ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในพิธีเปิดได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชัยพัฒน์ ธำรงยศวิทยาคุณ รองผู้จัดการสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธาน และกล่าวรายงานโดย รองศาสตราจารย์ ดร.ยุพา หานบุญทรง หัวหน้าโครงการ พร้อมทั้งทีมงานและคณาจารย์ที่เข้าร่วมถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้รับการอบรม จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทัศนีแจ่มจันยา ได้บรรยายเรื่องความสำคัญของแมลงกินได้ และรองศาสตราจารย์ ดร.ยุพาหานบุญทรง บรรยายเรื่องคุณค่าอาหารของแมลงในภาคเช้า แมลงเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่นิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย รสชาติอร่อย มีโปรตีนสูง อีกทั้งยังมีความต้องการทางตลาดสูงโดยเฉพาะจิ้งหรีด ผู้เลี้ยงส่วนใหญ่จะนำจิ้งหรีดมาเป็นอาหารโดยการคั่ว หรือทอด ขายตามท้องตลาดทั่วไป ปัจจุบันมีการเลี้ยงจิ้งหรีดกันอย่างมากมาย ทั้งเป็นอาชีพเสริมและเป็นอาชีพหลัก ทำให้ผลผลิตล้นตลาด ส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงในเรื่องของราคา จึงได้เกิดการคิดค้นในด้านการแปรรูปอาหารจากจิ้งหรีด เพื่อเพิ่มมูลค่า และเพิ่มช่องทางการขายให้หลากหลาย เช่น การนำจิ้งหรีดมาทำข้าวเกรียบจิ้งหรีด การนำจิ้งหรีดมาทำเป็นน้ำพริก และการนำจิ้งหรีดมาทำเป็นคุกกี้จิ้งหรีดเป็นต้น เสร็จจากการให้ความรู้ได้มีการจัดกลุ่มออกเป็นทั้งหมด 5 กลุ่ม ในการฝึกปฏิบัติการแปรรูปแมลง เพื่อเพิ่มมูลค่า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมสมรแก้วบริสุทธิ์ การแปรรูปอาหารครั้งนี้ ได้มีการนำจิ้งหรีดมาเป็นส่วนช่วยเสริมโปรตีนในอาหารคือ คุกกี้จิ้งหรีด ข้าวเกรียบจิ้งหรีด และน้ำพริกตาแดงจิ้งหรีด ส่วนผสมและขั้นตอนการผลิตคุกกี้จิ้งหรีดมีดังนี้คือ ส่วนผสม แป้งอเนกประสงค์ 350 กรัม น้ำตาลทราย 195 กรัม เนยจืดหั่นชิ้นลูกเต๋าขนาดเล็ก 225 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 1 1 ฟอง เกลือป่น 3 กรัม ผงฟู 3 กรัม วานิลลา 3 กรัม โปรตีนจิ้งหรีดผง 100 กรัม ผงโกโก้สำหรับทำขนม 16 กรัม เมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำมีขั้นตอนดังนี้ ร่อนแป้ง เกลือ และผงฟู 1 ครั้ง พักไว้ ตีเนยกับน้ำตาลจนเข้ากันดี ใส่ไข่และวานิลาตีจนเข้ากัน ค่อยๆใส่แป้งลงไป โดยแบ่งครั้งละครึ่งถ้วย ใช้ใบพายคนจนผสมเข้ากัน ใส่จิ้งหรีด ปั้นเป็นก้อนหรือรูปอะไรก็ได้หนาไม่เกิน 1 เซนติเมตร อบในเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส นาน 10 นาที ส่วนผสมและขั้นตอนการผลิตข้าวเกรียบจิ้งหรีดมีดังนี้ ส่วนผสม จิ้งหรีดต้มสุกบดละเอียด 250 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 500 กรัม เกลือป่น 14.17 กรัม พริกไทยป่น 13 กรัม แป้งสาลี 65 กรัม กระเทียมโขลกละเอียด 37 กรัม น้ำปลา 25 กรัม น้ำเดือด 200 กรัม น้ำตาลทราย 27 กรัม ขั้นตอนการผลิตข้าวเกรียบจิ้งหรีดมีดังนี้ ต้มน้ำเดือดแล้วยกลงจากเตา เติมแป้งมัน 300 กรัมทันที แล้วคนเร็วๆจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกัน เติมจิ้งหรีดบดแล้วนวดให้เข้ากัน เติมส่วนผสมทั้งหมดแล้วปั้นเป็นแท่งขนาดประมาณกว้าง 2.5 เซนติเมตร ยาว 8 เซนติเมตร นึ่งให้สุกโดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 1 คืน หรือแช่เย็น 1 คืนก็ได้ ในฤดูฝน ผู้ผลิตไม่แน่ใจว่าสามารถตากข้าวเกรียบได้เมื่อไหร่ อาจเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึง 4 วัน จากนั้นหั่นเป็นชิ้นบางๆ ตากแดด 1 วันจนแห้ง หรืออบแห้งที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส 8 ชั่วโมง จะได้ข้าวเกรียบกึ่งสำเร็จรูป เมื่อทอดด้วยไฟกลางจะได้ข้าวเกรียบทอดสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ส่วนผสมและขั้นตอนการผลิตน้ำพริกตาแดงจิ้งหรีดมีดังนี้ ส่วนผสม จิ้งหรีดต้ม 584 กรัม พริกชี้ฟ้าแดงแห้งเม็ดใหญ่ 23 กรัม พริกแห้ง 20 กรัม กระเทียมหัวโต 209 กรัม หัวหอมแดงหัวโต 235 กรัม น้ำตาลปี๊บ 90 กรัม กะปิเผา 25 กรัม น้ำปลา 123 กรัม มะขามเปียกสับหยาบ 123 กรัม น้ำมันสำหรับผัดน้ำพริก 46 กรัม ขั้นตอนการผลิตน้ำพริกตาแดงจิ้งหรีดมีดังนี้ แกะเม็ดพริกชี้ฟ้าแดงออกล้างให้สะอาด หั่นชิ้นเล็กๆนำไปคั่วให้หอมและกรอบ คั่วหรือเผาหอมและกระเทียมปอกเปลือกและพักไว้ นำจิ้งหรีดลวกไปคั่วจนหอมตำพอแหลก โขลกพริกชี้ฟ้าแดงคั่วและพริกแห้งกับเกลือให้ละเอียด ใส่กระเทียม หัวหอม กะปิ โขลกต่อไปพอแหลก แล้วจึงใส่จิ้งหรีดมะขามเปียกสับละเอียด โขลกให้เข้ากันดี พร้อมปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ชิมรสตามชอบ น้ำมันใส่กระทะ พอร้อน จัดตักน้ำพริกลงผัด ให้หอมใช้ไฟอ่อนๆ ผัดจนทั่วกันดี ตักขึ้น จากการฝึกอบรมและปฏิบัติการในครั้งนี้ ทำให้ผู้เข้าอบรม ได้ทราบกระบวนการผลิตอาหาร โดยใช้โปรตีนจากจิ้งหรีดเข้ามาเป็นส่วนผสม และยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปต่อยอดหรือแนะนำให้กับกลุ่มเกษตรกร รายอื่นๆที่มีความสนใจในการแปรรูปอาหารด้วยจิ้งหรีด เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป